กราบนมัสการหลวงพ่อนะคะ การอบรมในครั้งนี้ค่ะ ที่ได้จัดอบรมอุบาสิกาแก้ว เพื่อที่จะไปทอดกฐิน 30,000 วัด ที่หลวงพ่อได้ให้ความเมตตากับลูกๆ ได้ให้โอกาสนี้มานะคะ ก็รู้สึกปลื้มปิติเป็นอย่างมากเลยค่ะ ที่ได้ร่วมกับโครงการนี้ ตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ ที่ได้มีโอกาสเป็นตัวแทนของหลวงพ่อ เป็นตัวแทนของศิษยานุศิษย์ ได้ไปกล่าวคำถวายกฐิน ก็ยังรู้สึกปลื้มจนถึงทุกวันนี้ และปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ได้มีโอกาสครั้งนี้ แล้วก็เป็นบุญกฐินที่หลวงพ่ออายุครบ 80 ปี แล้วก็ยังเป็นกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัดอีก รู้สึกว่าบุญนี้เป็นบุญที่ใหญ่มากๆ ที่หลวงพ่อได้มอบให้กับลูกๆ ตลอดโครงการนะคะ ที่ได้อบรมอุบาสิกาแก้ว เราก็นึกทบทวนบุญอยู่ตลอดนะคะ เราก็อยากให้ใจของเราเนี่ยค่ะ อยู่แต่ในบุญในกุศล จนกว่าที่เราจะได้ไปทอดกฐิน ก็ขอขอบคุณหลวงพ่อธรรมชโยมากๆ ค่ะ ที่ได้ให้โอกาสลูกๆ นะคะ ขอขอบคุณค่ะ